ชายคนนี้เขาพบเจอกับเรื่องที่แปลกประหลาด เขาได้ไปหาพ่อค้าสุดหล่อแล้วเจอกับผลไม้หม้อข้าวหม้อแกงลิง ไม่แน่ใจว่าคือผักหรือว่าผลไม้ ก็ถ้าเพื่อนๆรู้ฝากคอมเมนต์ทีนะครับผม ในตอนกลางคืนที่ดาวเต็มท้องฟ้า และยามเช้ามาถึง เขาได้ปลูกต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิง ลงดินแล้วเติมน้ำแบบเยอะๆไปเลย มาดูกันว่าต้นจะโตสมใจเขาหรือเปล่า และต้นก็ได้โตขึ้น เขาได้ปักสปริงเกอร์เข้าไป สาม จุดเพื่อเติมน้ำให้กับต้นหม้อข้าวหม้อแกง และก็ได้เอาใบหูช้างมาบังแดด หวังว่าต้นใหญ่ๆนะ เมื่อเวลาผ่านไป สอง วัน ต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงก็ได้โตขึ้น เป็นสีดำนะ ปกติน่าจะเป็นสีแดงหรือเปล่า เขาได้นำหม้อข้าวหม้อแกงลิงไปขายพ่อค้าร้านแรก แต่พ่อค้าไม่รับซื้อ เขาจึงเสียใจ แล้วไปขายที่ร้านที่สอง เขาโชคดีมาก รับซื้อในราคา แปดหมื่นหกพัน ก็ถ้าเพื่อนๆชอบเล่นเกมนี้ ฝากกดไลค์ให้เขาด้วย